สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเป็นดคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นที่เคยทำร้ายคุณ เขากำลังถูกเจ้ากรรมนายเวรจัดหนักอยู่นะสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกัน นะคะ เราจับได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรม และไกรทองปราบชาละวัน แสดงว่าเขาคนนั้นที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขากำลังมีความเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายนะคะ อาจจะถูกหมายศาลหรือว่าอาจจะถูกคดีความต่างๆนะคะในการตัดสินพฤติกรรมของเขาได้ด้วยนะคะ คือไม่รู้เวรกรรมของเขาเกี่ยวกับอะไร แต่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับหมายศาลแล้วก็ความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากตรงนี้เนี่ยแหละนะคะ น่าจะเป็นผลพวงมาจากที่เขาทำร้ายคุณนะคะ แล้วก็ไกรทองปราบชาละวันเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกำลังห้ำหั่นต่อสู้คดีความก็ได้ ต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้กำลังแย่งชิงผลประโยชน์หรือว่าแย่งชิงความรักกันอยู่นะคะ ถ้าคนคนนี้นะคะทำร้ายคุณเนี่ยเขาก็กำลังที่จะเหมือนกับไปแย่งชิงอะไรบางอย่างนะเขาต้องต่อสู้เขาต้องอดทนเขาต้องเหมือนกับเรียกว่าเจอกับวิบากกรรมในการที่จะต้องไปแย่งชิงเอาของที่เขาหวงแหนนะคะ หรือว่าของของรักหรือว่าคนรักอะไรก็ได้ที่เขาเหมือนกับว่าต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองอะนะคะ ตอนนี้คือต่อสู้ห้ำหั่นกันสุดฤทธิ์นะคะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันสุดเดชเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาอย่างไง แสดงว่าเขาก็ต้องมีความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ กับเวรกรรมที่เขาทำร้ายคุณนี่แหละนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณและเขาคนนั้นนะคะ ที่เขาเคยทำร้ายคุณเนี่ยลัคนาราศีของคุณและเขาเป็นกลุ่มของชาวธาตุใดราศีอะไร เทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก ไพรเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเป็นวันที่เกิดหรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ มีเลข 2 23 26 55 13 8 4 17 32 21นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อนะคะสำหรับใครที่แบบเหมือนรู้ว่าคนคนนี้คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ เขาชื่ออะไร เรามาดูกันชื่อเล่นชื่อจริงของเขาและคุณนะคะ ตัว Q V S J L U O K Z C T G X นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย พลังงานของคนที่เขาเคยทำร้ายคุณนะคะ ตอนนี้เขากำลังต่อสู้คดีความ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ที่คนคนนี้ทำร้ายคุณแล้วนะคะ คือห้ำหั่นเหมือนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น หรือว่าต้องถกเถียงนะคะ กับคู่กรณีนะคะ ฟาดฟันกันดุเดือดเลือดพล่านนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง คือชาละวันกับไกรทองเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าคือแบบมีอาวุธ มีหอก มีดาบ มีคำพูดนะคะ หรือว่าวาจาที่ทิ่มแทงกันด้วยนะคะ เสียดสีกันด้วยเนี่ย คือแบบถ้าคนคนนี้ทำร้ายคุณด้วยคำพูด เขาก็จะโดนนะคะ บุคคลนะ คนอื่นๆนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีนะคะ พูดจาไม่ดีกับเขา เหมือนที่เขาทำกับคุณ หรือว่าคนคนนี้เคยเหมือนกับว่ากลั่นแกล้งคุณเนี่ย คุณก็จะได้รับความยุติธรรม แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าคุณเป็นคนดีนะคะ เหมือนกับเวรกรรม หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะเอาคืนให้กับคุณน่ะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีเรื่องมีราวกับคุณแต่นะคะ เขาก็อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้ที่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาทำอะไรกับคุณนะคะ อดีตเนี่ยเขาทำอะไรไว้กับคุณ เขาทำร้ายคุณ นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกแยะออกมาว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เจอเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าเป็นแรนดอม นะ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ปะปนกันนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ คนที่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ ว้าว นะคะ เขาคนนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อน นะคะ มองว่าคนคนนี้ เหมือนเป็นคนไม่จริงใจกับคุณอะนะคะ เป็นคนที่ชอบพูดลับหลังคุณด้วยนะ ชอบแทงข้างหลังคุณด้วย ใส่ร้ายป้ายสีคุณด้วย นินทาคุณด้วยแหละนะคะ คือไปพูดไปเป่าประกาศนะคะ ไปบอกกับคนอื่นๆ ว่าคุณเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ คุณเหมือนเป็นคนนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ ทำให้คุณเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ การงานด้วยก็ได้นะคะเหมือนไปเล่าไปบอกนะไปพูดนะเรื่องไม่ดีของคุณทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคนดีคุณอาจจะเป็นคนนิสัยดีน่ารักเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครแต่เพียงแค่คุณไม่ได้สนใจใครเท่านั้นเองนะคะ แล้วคนอื่นๆก็ไม่ได้รู้ความจริงด้วยนะคะคนอื่นก็เชื่อฟังเขาแล้วก็เข้าข้างเขาประมาณเนี้ยนะคะอีกพลังงานหนึ่งคือคนที่ปฏิเสธไม่ชอบคุณนะคะเป็นภรรยาเป็นคนรักของคุณก็ได้หรือว่ามาหลอกให้คุณรักมาหลอกให้คุณชอบ นะคะเหมือนกับตั้งใจที่จะเข้ามาหลอกให้คุณหลงรักเขาแล้วเขาก็จากไปแล้วเขาก็แอบไปมีความสัมพันธ์อื่นนะไปเลือกคนอื่นก็ได้เช่นกัน นะคะพอเหมือนคุณรักเขาชอบเขามากๆแล้วเขาก็ปันใจให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ตั้งใจเข้ามาหลอกด้วยนะ ตั้งใจเข้ามาทำร้าย หักหลังคุณด้วยอ่ะเป็นพลังงานเหมือน ทั้งสองคนเนี่ยนะทั้งเพื่อนเอ่ยสังคมที่ทำงานของคุณเอ่ยแล้วก็คนที่รักคุณเอ่ยเขาตั้งใจที่จะหลอกคุณตั้งใจที่จะทำให้คุณเสียใจอ่ะตั้งใจที่จะหักหลังคุณในด้านของความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะส่วนเพื่อนของคุณคือตั้งใจพูดเลยทำลายชื่อเสียงของคุณเลยนะคะคนคนนี้ตั้งใจที่จะทำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีคนตั้งใจที่จะ เล่นของ นะคะ เล่นของทำให้คุณเหมือนกับว่า ประมาณที่แบบทำให้คุณดวงตกก็ได้นะคะมีพลังงานของคนเหมือนตั้งใจทำของเล่นของนะคะอาจจะมีการแบบเหมือนไปลองทำเอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะเอาชื่อของคุณไปลองนะคะให้หมอดู หรือว่าให้หมอไสยศาสตร์มนต์ดำทำนะคะแล้วดูซิว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงดวงของคุณจะแย่แค่ไหนประมาณเนี้ยคือไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะเอาเป็นเอาตุยอะนะคะแต่ตั้งใจที่จะเหมือนกับว่าแค่ให้คุณนะคะ ล้มหรือว่าให้คุณผิดพลาดในเรื่องของการงานไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและมีปัญหาในเรื่องของการเงินแค่นั้นเองไม่ให้คุณรวยไปมากกว่านี้ไม่ให้คุณมีชื่อเสียงไปมากกว่านี้อันนี้คือเพื่อนของคุณแต่ส่วนคนที่รักคุณเนี่ยคือตั้งใจที่จะจากคุณไปตั้งใจที่จะไม่สนใจคุณตั้งใจที่จะไปเลือกคนอื่นเลยนะคะไม่ชอบคุณ นะทั้งที่คุณก็เป็นคนดีทั้งที่เขาก็รู้นะว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนที่รักเขามาก นะคะแต่เขาก็ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะแล้วก็ทิ้งให้คุณเหมือนกับว่า อาจจะเหมือนกับสงสัยหรือว่างงกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยหรือว่าบางคนท่านนะคะไปเจอผู้หญิงผู้ชายที่แบบเหมือนตั้งใจเข้ามาหลอกให้คุณรักแล้วก็นะคะขอยืมเงินคุณบ้างแหละนะขอให้คุณเปย์บ้างแหละสุดท้ายแล้วก็ไม่สนใจคุณหลอกจะเอาเงินคุณไปเฉยๆอ่ะนะคะแล้วก็หายไปจากชีวิตคุณนะบางคนท่านก็ได้เงินคืนบ้างบางท่านก็ไม่ได้คืนนะคะ มันทั้งหลอกให้รักแล้วก็ทั้งหลอกเอาเงินเอาทองไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะทั้งๆที่เขาก็มีตัวตนนะ นะคะทั้งๆที่เขาไม่ใช่พวกสแกมเมอร์เลยเป็นคนที่มีตัวตนเนี่ยแหละนะคะ ก็รู้สึกว่ามี2รูปแบบนะคะ พลังงานของคนคนนี้ที่ทำร้ายคุณอะเนาะเรามาดูกันสิว่า เวรกรรมนะคะ ผลกรรมที่เขากำลังจะได้รับนะคะเขาโดนจัดหนักจากเจ้ากรรมนายเวร นะคะสิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ยคืออะไร พลังงานของคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาเจอเจ้ากรรมนายเวรจัดหนักเนี่ยคือเรื่องอะไร ตอนนี้เวลานี้นะพลังงานของเขา ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณนะคะนอกจากจะเป็นเพื่อนที่ทำงานใส่ร้ายป้ายสีคุณนินทาคุณแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นคนรัก นะคนที่มาหลอกให้คุณรักแล้วก็ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ พลังงานของคนคนนี้มาดูซิQueen of Wands นะคะพลังงานของคนคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัย นะคะย้ายถิ่นฐานหรือว่าไปทำงานที่อื่นนะคะโดยที่เหมือนเขารู้อยู่แก่ใจนะคะว่าการที่เขาได้ย้ายไปเปลี่ยนที่ทำงานไปเนี่ยคือมันรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วเขาจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะไปเริ่มต้นที่ใหม่หรือว่าตกงานก็ได้หรือว่าคือคนคนนี้ตั้งใจที่จะเหมือนกับ นะคะเขารู้อยู่แล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรคือเขาจะต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาก็ได้นะแต่เขาก็ไม่บอกคุณ ทั้งๆที่เขาเหมือนรู้อนาคตล่วงหน้าว่าเขาจะต้องไปไหนไปทำอะไรแต่การที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะเขาประสบปัญหาในเรื่องของการเงินไงเป็นหนี้เป็นสินนะคะหรือว่ายืมเงินคนอื่นกินใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พอเนี่ยหมุนเงินไม่ทันเป็นพลังงานของคนที่หมุนเงินไม่ทันนะคะการที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยเพื่อที่จะต้องการทำให้คุณรักแล้วก็ทำให้คุณเปย์เงินให้กับเขาแล้วเขาก็มองว่าคุณน่าที่จะเหมือนกับว่าเรียกว่านะคะหัวอ่อนหลอกง่ายอย่างเงี้ยนะคะสำหรับพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่เขาเข้ามาทำให้คุณหลงรักอะนะหลอกให้คุณรักแล้วก็ให้คุณเปย์แล้วก็ทำทีท่าจะยืมเงินคุณเอาไปใช้จ่ายเอาไปเล่นเอาไปหมุนเอาไปซื้อกินอะไรเงี้ยนะคะแต่คือเหมือนเขารู้แหละว่าเขาจะต้องเหมือนกับไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นหรือว่ากลับบ้านเกิดเมืองนอนเขาไปหรือว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวของเขาอ่ะเขารู้ นะคะแต่เขาก็หลอกคุณเขาตั้งใจจะหลอกคุณ แล้วอีกพลังงานหนึ่งนะคะพลังงานของผู้หญิงนะคะเพศหญิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยคือเขาตั้งใจที่จะทำให้คุณนะคะไม่ประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำ ตั้งใจที่จะเอาชนะคุณอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะงานโซเชียล งานที่แบบเหมือนกับสร้างอาชีพ สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมเนี่ยนะคนคนนี้จะขัดแข้งขัดขาคุณขัดผลประโยชน์ของคุณไม่ให้คุณมีชื่อเสียงไม่ให้คุณประสบความสำเร็จทุกวิถีทางนะคะคือหมั่นไส้อะเธอจะเก่งไปไหนเห็นคุณเก่งเห็นคุณประสบความสำเร็จเห็นคุณมีรายได้เสริมนะคะเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนั่นแหละที่เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมีปัญหาในเรื่องการเงินไม่อยากให้คุณรวยไม่อยากให้คุณมีชื่อเสียงนะคะมี2พลังงานเนาะเราจะอ่านให้2แบบนะคะ ต่อมา คนคนนี้คนที่นะทำร้ายคุณเนี่ย นะคะ เขาก็มีปัญหาเรื่องเงินไงนะคะทั้งสองคนมีปัญหาเรื่องเงินอีกคนนึงนะคะหวังว่าจะใช้เสน่ห์ใช้ความสวยความหล่อใช้ความรักที่คุณมีต่อเขาเนี่ยนะคะให้คุณเปย์เงินให้กับเขา นะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำยังไงก็ได้ให้คุณเหมือนหลงรักเขาแล้วก็เอาเงินเอาทองนะคะให้กับเขานะประมาณที่แบบยืมเงินคุณนะคะยืมเงินทีละนิดทีละนิดหวังให้คุณนะคะช่วยเหลือเขานะเขาเอาไป รู้ป่ะเขาเอาไปทำอะไรนะคะเอาไปเปย์สาวอื่น นะคะเอาไปซื้อของให้สาวอื่นให้หนุ่มอื่นหรือว่าเอาไปเปย์ที่แบบเหมือนปนเปื้อความสุขของตัวเองอะบางทีนะคะผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่มายืมเงินคุณเนี่ยก็เอาไปเสริมสวยเอาไปแต่งหล่อเอาไปเล่นเกมเอาไปซื้อเสื้อผ้านะเพื่อที่จะไปอ่อยคนอื่นนะคะประมาณนี้ส่วนอีกพลังงานหนึ่งผู้หญิงนะคะเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเงินไง เขาคือแบบคืออิจฉาคนที่มีรายได้มีความรู้ความสามารถพิเศษนะมีความเก่งมีความฉลาดนะคะหาเงินเก่งเงี้ยคือไม่ชอบเธอเก่งกว่าฉันฉันก็อยากจะทำเหมือนเธอและฉันก็เป็นคู่แข่งคนหนึ่งนะคะในการทำงานตรงนี้ด้วยก็อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนคุณนี่แหละนะก็เลยพยายามที่จะเอาชนะคุณทุกวิถีทางเลยนะคะแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จไงเขาก็ไม่มีชื่อเสียงนะคะทำโซเชียลแข่งกับคุณเนี่ยนะคะไม่มีชื่อเสียงไม่มีความสำเร็จก็มีความหมั่นไส้นะคะ แล้วก็เกิดความเครียดนะคะคือคนสองคนนี้มีพลังงานเหมือนกันเลยนะคะอยากจะบั่นทอนในเรื่องของการเงินของคุณ นะคะเรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะเหมือนกับทำดีกับเขายังไงเมตตากับเขายังไงคนสองคนนี้คือไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้ใส่ใจว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนจะดีกับเขายังไงจะเป็นคนคิดดีคิดบวกจะเมตตาให้สิ่งของเขาหรือว่าแนะนำนะคะอะไรบางอย่างให้กับเขามอบความรักให้กับเขาแต่คนสองคนนี้ไม่สนใจเลยค่ะไม่เอานะคะไม่สำนึกผิดไม่สำนึกในบาปบุญคุณโทษเลยนะฉันคิดอย่างเดียวคือก็ฉันไม่เก่งเหมือนเธอก็ฉันไม่รวยเหมือนเธอเธอมีเยอะ นะคะถ้าเป็นผู้ชายที่เขามาหลอกให้คุณรักเนี่ยก็เธอมีตังเยอะเงินแค่นี้เธอไม่เดือดร้อนอะไรหรอกนะคะคือใช้ในเรื่องเสน่หา ในเรื่องของความรักนะคะ มาทำให้คุณหลงรักแล้วก็นะคะหลอกยืมเงินคุณ แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของคุณก็คือใช้ในเรื่องของการที่แบบ นะคะเขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณทุกวิถีทาง อยากจะกดคุณ นะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะเป็นการใช้คำพูด นะคะกระแนะกระแหนแซะคุณว่าคุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้ ผลงานคุณเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแซะทุกอย่างเลยพูดทุกอย่างเลย นะ ดักหน้าดักหลังคุณทุกอย่างเลยว่าคุณอ่ะไม่เก่งนะคุณเหมือนกับว่า น่าที่จะ เป็นคนเก่ง แต่ว่าเขาจะบอกว่าคุณไม่เก่ง คุณทำไม่ได้หรอกคุณไม่มีชื่อเสียงไม่เห็นจะน่าเชื่อถืออะไรตรงไหนประมาณเนี้ยนะถ้าทำงานแบบอาชีพโซเชียลเงี้ยประมาณที่แบบเขาก็จะแข่งกับคุณเขาทำตะบี้ตะบันทำทุกสิ่งทุกอย่าง ลงทุนทุกอย่างเลยนะคะ ให้ตัวเขาได้ชนะคุณอะนะด้วยทุกวิถีทางนะคะ แล้วก็สองดาบเนี่ยเป็นการดัก นะเป็นการที่แบบเหมือนขจัดนะคะ คู่แข่งเสี้ยนหนามนะโดยการที่แบบบล็อกหรือว่าทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบไม่สนับสนุนคุณนะแม้เขาจะเห็นคุณนะหรือว่าเห็นความเก่งความรู้ความสามารถของคุณโดดเด่น คนอื่นจะชื่นชมแค่ไหน แต่เขาไม่อะนะคะไม่สนับสนุนไม่ชื่นชม ไม่ช่วยเหลือด้วยนะผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะคือแบบก็ฉันหมั่นไส้อะฉันไม่ช่วยเธอหรอกนะฉันไม่กดไลค์กดแชร์ให้เธอนะ ฉันมองไม่เห็นเธอประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ The Justice เป็นพลังงานของเมื่อนะคะ คนสองคนนี้ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ เมื่อคนสองคนนี้คือแบบคุณทำดีกับเขาแล้วเขาไม่เคยมองเห็นความดีของคุณเลยนะคะ ประมาณที่แบบว่า ทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในความดี วันเวลามันผ่านไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะเป็นในเรื่องของเวรกรรม ที่คนสองคนนี้ทำไว้กับคุณอะนะคะ มันอาจจะผ่านไปนานแล้วนะคะ จนแบบว่าคุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยไปหมดแล้ว หรือว่าคนของนี้คนสองคนนี้หายไปจากชีวิตของคุณแล้ว แต่คนสองคนนี้ ก็ยังมีบ่วงกรรม อยู่ในตัวของเขาอยู่นะคะ เวรกรรมยังติดอยู่ที่เขานะ คือมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แม้ว่าคุณจะไม่ได้เจอเขาอีก หรือว่าคุณจะเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจหรือว่าให้อภัยเขาอีก แต่ความเจ็บปวดที่เขามอบให้กับคุณเนี่ย ความเสียใจหรือว่ากรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันเรียกว่าเป็นการที่บั่นทอนความรู้สึกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาหรือแม้กระทั่ง นะคะ จักรวาลนะคะ ที่มองเห็นในเรื่องของความดีของคุณ นะคะ เรียกว่าถึงเวลาแล้วนะ เวลาอันสมควรของคุณแล้วที่คุณจะได้รับความยุติธรรม ความดีที่คุณเหมือนเติมเต็มเข้าไปอะนะคะ คุณเติมเต็มความดีของคุณเข้าไปทุกวัน นะจนเป็นเหตุให้บุญบารมีของคุณนะเต็มที่แล้วแต่บุญบารมีของสองคนนั้นมันหมด นะเพราะว่าสองคนนั้นคือแบบมีแต่ทำไม่ดีไงนะสะสมแต้มบาปมาเยอะนะคะแต่คุณเป็นคนสะสมแต้มบุญคุณจึงได้รับความสำเร็จไม่ว่าคุณจะโดนสองคนนี้กลั่นแกล้งแค่ไหนก็ตามนะสุดท้ายแล้วการงานของคุณความสำเร็จของคุณเนี่ย มาในรูปแบบของการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รู้ความจริง ว่านะความจริงเป็นเช่นไรนะคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่ามีการที่ไม่ถือสาบุคคลสองคนเนี่ยนะที่มาทำเวรทำกรรมกับคุณเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับอาจจะเหมือนกับว่า เรียกว่าไปทำสิ่งอื่นหรือว่ามองถึงอนาคตมากกว่าการที่แบบจะมาอาฆาตจงเกลียดจงชังสองคนนี้นะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกความคิดของตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวรกรรมทุกอย่างนะคะเหมือนการอภัยการให้อภัยของคุณเนี่ยมันส่งผลทำให้นะคะเจ้ากรรมนายเวร นะที่เขาเคยก่อเวรก่อกรรมไว้สองคนเนี้ยนะไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้กับคนอื่นไม่รู้แหละแต่นะคะกับคุณเนี่ยคุณอโหสิกรรมให้กับเขาแล้วสุดท้ายแล้วคนคนนี้สองคนนี้นะคะเขาเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ย คือไม่ได้ทำร้ายใครนะ แค่เหมือนกับว่าความรักของเขาที่มีให้กับคุณหรือว่าการที่แบบเขาไปทำอะไรคุณบางอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เหมือนความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเองมันไม่ใช่บาปกรรมอะไรหรอกสองคนนี้เข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่บาปกรรมอะไรหนักหนาหรอกนะคะ การกระทำการเหยียบย่ำความรู้สึกการกลั่นแกล้งนะคะมันเป็นเจตนาของเขาเลยนะที่จะทำให้ตัวคุณเหมือนกับ หมดกำลังกายหมดกำลังใจนะคะหรือว่าบั่นทอนจิตใจของคุณโดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงเนี่ยนะที่ทำงานเนี่ยเหมือนกับว่าพูดแซะกระแนะกระแหนทำร้ายคุณนะคะเขาเข้าใจว่า เวรกรรมตัวนี้มันไม่มีจริงหรอกนะคะมันไม่มี บาปอะไรที่จะทำร้ายเขาได้หรอกนะเขาทำบุญเยอะเขาบอกงี้เขาสะสมแต้มบุญเยอะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับเขานะคะ ผลพวงบ่วงกรรมที่เขาเคยทำนะคะมันมาถึงจุดที่จะต้องถูกเจ้ากรรมนายเวรนะของเขาสองคนจัดหนักแล้วมาดูซิว่าเจ้ากรรมนายเวรของเขาสองคนเนี่ยนะคะจัดหนักอะไร คนสองคนนี้อยู่นะคะพลังงานตอนนี้เจ้ากรรมนายเวร ของคนสองคนนี้โดนจัดหนักอะไร เจ็ดดาบ นะเจ็ดดาบ in reverse เขาเนี่ย ได้รับในเรื่องของการทำงานนะได้รับอุปสรรคในเรื่องของการทำงานได้ทำงานหนักนะ หรือว่านะได้รับมอบหมายงานที่มันหนักเกินความสามารถของเขา นะเกินความรู้ความสามารถของเขาเขาอาจจะเหมือนกับว่าทำไม่ได้หรือว่ามีความทะเยอทะยานอะนะคะพอเขามีความทะเยอทะยานความเครียดของการทะเยอทะยานของเขาเนี่ยบีบบังคับให้เขาเจ็บปวด นะคะคือเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองกับคนอื่นๆเปรียบเทียบตัวเขาเองกับคุณนะคะสิ่งที่เขาได้เจอคือมันเหมือนเป็นความทุกข์เลยความทุกข์ในใจเลยนะที่เหมือนกับว่าเขาทำทุกอย่างแล้วเขาคิดว่าเขาจะทำได้ง่ายแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะแต่สุดท้ายแล้ว ความรู้สึกของเขานี่แหละความคิดของเขานี่แหละนะคะมันทำให้ตัวคนสองคนนี้นะคะเจอวิบากกรรม เจอความกดดันเจอแรงกดดันจากเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้าง นะคะมองว่านะคำพูด การแซะกระแนะกระแหนการเสียดแทงภาระหนัก การรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวการเงินมีปัญหานะทำธุรกิจการงานอะไรก็มีแต่ล้มเหลวหยุดชะงักนะคะเหมือนจะไปได้ดีนะแต่เหมือนต้องชะงักอ่ะ จะต้องหยุดตัวจะต้องอยู่ตัวจะต้องเหมือนกับธุรกิจนะคะฝืดเคืองมีปัญหาอะไรบางอย่างนะกับเพื่อนหรือว่าคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเขานะคะประมาณที่แบบอาจจะเหมือนกับลูกทีมหรือว่าเจ้าทุนต่างๆถอนทุนถอนตัวออกไปธุรกิจการงานของเขาก็เลยมีปัญหาตอนนี้นะคะเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่เริ่มต้นทำงานใหม่แล้วต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างนะคะที่บั่นทอนความรู้สึกนะคะมีคู่แข่งด้วย นะคะโดนบีบโดนกดนะคะมีคู่แข่งเยอะมีแต่คู่แข่งเก่งๆทั้งนั้นเลยอะนะคะแล้วเขาก็กดดันตัวเองด้วยเขาเครียดมากนะคะเขาเหมือนกับว่าคิดถึงในเรื่องราวอดีตที่แบบเขาเคยทำกับคุณด้วยนะ เขาบีบเขากดดันคุณนะคะเขาหลอกลวงคุณเขาพยายามที่จะทำให้คุณเหมือนกับเหนื่อยแล้วก็ท้อในสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะพลังงานของผู้หญิงนะส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงานที่เขาเหมือนจ้องที่จะบีบกดนะคะให้คุณนะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ได้นะคะคนคนนี้เขาก็โดนเหมือนกันโดนสังคมตราหน้า นะคะโดนเพื่อนในสังคมที่ทำงานนะคะจ้องเขม็งเลยนะคะว่าเขาเป็นคนแบบนี้นิสัยแบบนี้เขามีศัตรูรอบด้านอะนะไม่มีใครชอบเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผู้ชายอีกคนหนึ่งอ่ะที่แบบเหมือนกับว่า อาจจะไม่มีความสัมพันธ์อื่นนะคะเหมือนหลอกเอาเงินคุณไปแล้วอาจจะคืนหรือว่าไม่คืนก็ได้พอเขาไปทำงานที่ใหม่ไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง เขาก็โดนกลั่นแกล้งอีกนะคะ คือเขาเหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณรักแล้วก็นะคะไม่ได้รักคุณตอบ ไปเลือกความสัมพันธ์หนึ่งก็ไปเจอ ภรรยาคนรักที่แบบเหมือนหลอกใช้เขานะคะ พอเหมือนกับว่าภรรยาคนรักที่หลอกใช้เขานะประมาณที่แบบหลอกหาผลประโยชน์จากเขาได้ด้วยนะหลอกให้เขาเปย์เงินหลอกให้เขาเลี้ยงขนมหลอกให้เขาเอาเงินเอาทองให้หมด นะคะแต่ก็ต้องทนอยู่นะ คนคนนั้นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะคะที่เขาไม่เลือกคุณอะนะคะประมาณที่แบบอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานอะไม่มีปากไม่มีเสียงนะเถียงใครก็ไม่ได้ นะคะสองคนนี้คือเจอในเรื่องของความกดดันในเรื่องของคำพูด นะคะสังคมรอบข้างนะเจอหนักเลยแล้วก็อยากจะหนีด้วยนะส่วนคนที่แบบเพื่อนที่ทำงานเนี่ยรู้สึกว่าเจอเพื่อนๆเกลียดสังคมรอบข้างประนามนินทาหรือว่าเหมือนโดนจ้องเขม็งเลยอะนะคะเหมือนตัวเขาเนี่ยต้องอยู่ตัวคนเดียวไงนะต้องอยู่เพื่อตัวเองด้วย นะคะประมาณที่แบบว่าเขาเหมือนรู้เลยนะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณสิ่งที่เขาบีบบังคับคุณสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยมันควรจะเป็นผลพวงเวรกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยแหละนะคะเขาก็เลยพยายามที่จะเหมือนเรียกร้องนะความยุติธรรมให้กับตัวเองด้วยก็ได้นะคะมาดูซิว่า อนาคตของคนที่โดนจัดหนักนะคะโดนเจ้ากรรมนายเวรจัดหนักเนี่ยมีแต่ศัตรูรอบด้านเนี่ย ชีวิตเขาจะเป็นยังไงคะ ชีวิตเขาจะเป็นยังไงโดนจัดหนักขนาดนี้สังคมมองเหยียดหยามซะขนาดนี้ชีวิตเขาจะเป็นไร นะคะเขาคิดเหมือนอยากจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าเขาคิดอยากจะเหมือนกับทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะให้ทุกๆคน ให้สังคมรอบข้าง ชื่นชมเขาเหมือนเดิมประมาณที่แบบหาข้ออ้างหาคำพูดหาเหตุการณ์หาเหตุผลหรือว่าเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะสังคมเปลี่ยนกะย้ายกะก็ได้นะคะแล้วคนคนนี้ก็เหมือนกับว่าคือ บางทีเขาอาจจะอายุมากแล้วนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยนะอาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ออกงานได้แต่เขาอาจจะเหมือนกับทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะยืนยันความถูกต้องว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้พูดเขาก็จะเหมือนหาข้อแก้ตัวนะคะ มาเหมือนกับ เรียกว่าให้บุคคลสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเข้าใจเขา นะคะอโหสิกรรมให้กับเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้ไม่ได้เป็นคนทำร้ายคุณนะอะไรเงี้ยคือ ก็ประมาณที่แบบหาเหตุผลแก้ตัวไปวันๆหนึ่งอะนะคะแต่ส่วนผู้ชายอีกคนนึงมีการไปเริ่มต้นนะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะที่ไม่ใช่คุณหรือว่าอาจจะทำตัวแบบไม่น่ารักทำตัวเจ้าชู้กับคนรักของเขา นะคะเหมือนกับไปเรื่อยเปื่อยอะประมาณที่แบบว่า ไปจีบคนโน้นไปจีบคนนี้นะไปสานสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้เจ้าชู้จนกว่าภรรยาของเขา จะเหมือนกับเลิกกับเขาก็ได้เขาจะทำตัวเจ้าชู้จนกว่าคนรักของเขาจะเหมือนเลิกให้เขาประมาณเนี้ยจบความสัมพันธ์ประมาณเนี้ยคือเขาจะทำตัวแบบเลวไปเลยนะคะทำตัวไม่ดีไปเลยนะ ประมาณนี้สองคนนี้คือเขามีทางออกแตกต่างกันนะคะ รู้สึกว่า คือโดนสังคมโดนประนามโดนเหยียดหยามนะโดนบุคคลรอบข้างเนี่ยนะที่เขาคิดว่า จะมีคนรักเขาเมตตาเขาแต่ไม่มีไง นะรู้สึกว่า โดน นะเหมือนกับต่อหน้าเพื่อนๆอาจจะพูดดีกับเขานะแต่ลับหลังอาจจะนินทาเขาก็ได้นะคะมีสังคม สิ่งแวดล้อมสังคมญาติพี่น้องสังคมที่แบบอยู่ในสภาวะที่แบบเรียกว่าที่ทำงานของเขาที่อยู่ของเขาเนี่ยนะคะนินทานะนินทาเขาแบบลับๆนินทาเขาเสียหายนะคะแต่เขาอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้นะคะยอมรับสภาพตรงนี้นะรู้สึกว่าจะต้องเดินเอาปี๊บคลุมหัวนะคะโดนจัดหนักโดนสังคมประนามนะคะไม่มีหน้าที่จะเหมือนกับว่ามาแก้ตัวหรือว่าเหมือนเดินเชิดหน้าชูตาเหมือนแต่ก่อนไม่ได้อะเหมือนจะโดนคนอื่นมองว่าเป็นคนโกหกเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนอะไรเงี้ยนะเป็นคนตลบตะแลงไม่น่าเชื่อถือโดนนินทาโดนแซะนะคะก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะว่านะอยู่ในสังคมที่เขาไม่ไว้ใจอะนะคะอึดอัด นะคะก็ทนต่อไปนะอันนี้คือเวรกรรมของเขาไงจนกว่าทุกคนจะให้อภัยเขานั่นแหละนะคะฟังเพื่อเป็นการทางเป็นแนวทางนะคะไม่ต้องไปสนหน้าเวลาที่เราอยู่ในสังคมที่แบบเรียกว่าอึดอัดโดนบีบเนี่ยนะคุณจะรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องนะนั่นคืออาการของเขาเลยคือแบบทำงานอาจจะเหมือนทำงานนะแต่ละวันนะพอกลับมาบ้านเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าอดทนไม่ไหวจะต้องเหมือน ร้องไห้ออกมาเลยก็ได้เพราะว่าไม่มีใครรักไม่มีใครชอบ นะมีแต่คนนินทามีแต่คนแทงข้างหลังพรุนไปหมดแล้วทุกวันนี้นะคะไม่มีใครที่แบบจะสนใจเขาไม่มีใครที่จะเหมือนกับว่าสนิทกับเขาไม่มีเพื่อนรักนะมีแต่คนนินทามีแต่คนแทงข้างหลังเขานะคะ ไม่มีความสุขหรอกชีวิตแบบนี้ เนาะเขาก็เจอหนักกว่าคุณอีกนะคะแล้วคิดว่าสังคมจะลืมได้ไหมลืมยากนะคะไอ้เรื่องนินทาไอ้เรื่องนะคะ ซุบซิบเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะความเชื่อของคนอื่นเนี่ยนะคะรู้สึกพูดกันสนุกปากเลยนะคะแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะก็เป็นสังคมแบบนี้แหละนะคะก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ